หมูอารุ นอน <laughs> กระเช้าสบายใจเฉิบเลย ตอนนี้เราอยู่ห้อง Arunutcha กับ Lebrume at khaokho นะครับ วันนี้อารุมาเที่ยว วัดผาซ่อนแก้วไหน นี่อะไร ไปดูดิมีอะไรบ้างไปดูดิ นี่นะครับ Lebrume at khaokho นะครับมันจะมี เคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์กาแฟ สวยมาก นะครับนี่อารุนะครับ นี่นะฮะ ตกแต่งสวยงามนะครับ ไหนสวยไหมเราไป นะฮะไปตามกับหนูอารุเลยนี่นะครับสวยงามจริง นะฮะอารุพาเที่ยว งานมาแล้ว นี่ที่นี่เขาตกแต่งสวยงาม นะครับตอนนี้ เรามาอยู่ตรงนี้กับวิวสวยๆของที่ Lebrume นะครับ เดี๋ยวอารุ <laughs> นอนแผ่กับกระเช้าชิงช้า โอ้สบายใจนี่ฮะวิวทิวทัศน์ตรงข้ามก็จะเป็นโรงเตี๊ยมรีสอร์ทนะครับ แล้วก็รอบๆวิวสวยนะครับตอนนี้เรามาอยู่ช่วงบ่ายๆช่วงเที่ยงๆนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้เราแวะทานกินข้าวที่ Lebrume at khaokho Restaurant นะครับ กับบรรยากาศนะครับรอบๆร้านนะ นะครับ ก็โอเคนะครับสวยงาม โอ้สบายใจ สบายไหม สบายเนาะโอ้ นะครับนี่รีวิวรอบๆ จ้ะนี่นะครับวิวรอบๆเลยเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ เราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับไป รู้ไหม
ให้หนูถ่ายเป็นเพื่อนก็ได้วะเพื่อนน้องไม่มีเพื่อนถ่ายด้วย
นะครับ เราขึ้นมา
หนูไม่เคยถ่ายส่วนเนี่ยบางทีหนูก็เคย
นี่ฮะนี่คือซุ้ม คาเฟ่นะครับของ ที่นี่ Lebrume นะครับ นะ อารุจะขึ้นมาข้างบนแล้วข้างบนวิวก็จะสวยขึ้นอีกนะครับ นี่ดูวิวครับ ตรงนู้น นู่นก็จะเป็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับ อ่ะไป อารุ ดูอ่ะขึ้นโอ้โหโอ้ชออาชอ อาชออาชอ อาชอ อาชอโอ้โห อาชอโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้รีบไปไหน รีบไปไหน โอ้ โอ้อ่ะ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  โอเควันนี้เราก็อยู่ที่ Lebrume นะครับ เพชรบูรณ์นะครับ นะรู้ก็ทานข้าวเรียบร้อยกันนะครับ กับข้าวก็ถือว่าค่อนข้าง โอเค ราคาก็ถือว่า ปานกลางครับไม่ถึงเวอร์จัด อาหารใช้ได้นะครับวันนี้เราสั่งอาหารมา
หนาวไหม
4 อย่างนะครับจริงๆก็สั่งไป5 อย่าง แต่เมนูหลักเขาหมูอะไรนะ ดู
หมูหมูอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะจำไม่ได้
อะไรหมูอะไรสักอย่าง
หมูเคราะห์หมูเคราะห์
หมูเคราะห์คล้ายๆขาหมูเยอรมัน แต่ไม่ได้กิน เขาบอกว่าหมด ของขึ้นชื่อนะครับก็โอเค ที่ Lebrume ถือว่ารสชาติดีนะครับวันนี้ผมสั่งไปก็จะมี แกงจืดนะครับเผื่อเด็กๆแล้วก็แกงส้มนะครับปลาช่อน ไข่เจียวฟูนะครับไข่เจียวหอย แล้วก็ อีกอย่างคือ นั่นได้เลยนะ อีกอย่างคือผัดกะหล่ำนะครับ ก็เมนูง่ายๆนะครับ คนเยอะวันนี้คนเยอะ เยอะมากนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปมีที่ไหนน่าอร่อยใกล้ที่ไหนเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ โอเคนะครับ